ครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกันในคลิปรายวิชาเทคโนโลยีนะครับเอาละครับในคลิปที่แล้วนะครับ เราได้เรียนรู้กันในเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์กันไปแล้วนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่านะครับ สาเหตุนะครับสาเหตุที่เกิดความเสียหายของคอมพิวเตอร์เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ ไปชมคลิปกันเลยครับ
พลอย พลอย
ค่ะคุณแม่
อยู่ไหนพลอย ออกมาหาแม่หน่อยลูก พลอยลืมปิดคอมนะลูก
อุ๊ย หนูลืมไปเลยค่ะคุณแม่
อากาศก็ร้อนนะพลอย เดี๋ยวคอมจะร้อนไปกันใหญ่ มันจะเสียเอา ทีหลังไม่ได้ใช้งานแล้ว ปิดคอมด้วยนะลูก จะได้ช่วยแม่ประหยัดค่าไฟไปในตัวด้วย
ค่ะคุณแม่
น้องๆครับ เมื่อสักครู่ลอยลืมปิดคอมพิวเตอร์จนคุณแม่ต้องเตือนเลย น้องๆทราบไหมครับ ว่าความร้อนก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์อย่างพี่ไอทีเสียหายได้ ถ้าเช่นนั้นวันนี้เรามาดูกันซิว่าสาเหตุความเสียหายของคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง สาเหตุที่หนึ่งเป็นสาเหตุที่เราได้ทราบกันไปเมื่อสักครู่ นั่นก็คือความร้อนนั่นเอง เพราะความร้อนเป็นสาเหตุที่ทำให้คอมพิวเตอร์เกิดอาการที่เรียกว่าแฮงก์ ซึ่งเป็นอาการที่เครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ตอบสนองการสั่งงานชั่วคราว ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ค้างนั่นเองครับ สอง ฝุ่นละออง เมื่อมีฝุ่นละอองเข้าไปเกาะติดกับแผงวงจรต่างๆในเครื่องคอมพิวเตอร์ จะทำให้เกิดความเสียหายได้ เช่น อาจไปอุดตันช่องระบายอากาศ หรืออาจเข้าไปอุดตันเครื่องเล่นซีดี ทำให้หัวอ่านไม่ทำงานได้ สาม สนามแม่เหล็ก เพราะแม่เหล็กสามารถทำลายข้อมูลในแผ่นดิสก์หรือฮาร์ดดิสก์ และอาจจะทำให้จอภาพเกิดสีเพี้ยนไปจากเดิมได้ ข้อ สี่ โปรแกรมไวรัสคอมพิวเตอร์ เป็นโปรแกรมชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถทำลายโปรแกรมควบคุมระบบการทำงานคอมพิวเตอร์ หรือทำลายข้อมูลในคอมพิวเตอร์ได้ ห้า น้ำและความชื้น จะพบบ่อยในแผงวงจรต่างๆ ซึ่งเกิดจากการรั่วซึมของแบตเตอรี่ ทำให้แผงวงจรชำรุดหรือมีปัญหา อาจทำให้ต้องซื้อแผงวงจรใหม่ได้ ดังนั้นน้องๆต้องระวัง อย่านำแก้วน้ำมาวางใกล้กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะน้องๆอาจจะทำน้ำหกใส่เครื่องคอมพิวเตอร์ได้ เอาล่ะครับน้องๆ ได้ทราบถึงสาเหตุต่างๆกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาพักเล่นเกมสนุกๆกันก่อนสักครู่นะครับ ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมต่อไป เรามาทบทวนถึงสาเหตุความเสียหายของคอมพิวเตอร์กันอีกครั้งนะครับ ข้อหนึ่ง ความร้อนที่ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์เกิดอาการแฮงก์ ข้อสอง ฝุ่นละอองที่จะเข้าไปเกาะหรืออุดตันแผงวงจรต่างๆทำให้เกิดความเสียหาย ข้อสาม สนามแม่เหล็ก
ทำให้ข้อมูลเสียหาย หรืออาจทำให้จอ ซี อาร์ ที มีสีเพี้ยน
ข้อสี่ ไวรัสคอมพิวเตอร์ เป็นโปรแกรมที่สามารถทำลายโปรแกรมควบคุมระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ และสุดท้าย ข้อที่ห้า น้ำและความชื้นจากการรั่วซึมของแบตเตอรี่ที่ทำให้แผงวงจรเกิดความเสียหาย น้องๆครับ เมื่อทราบถึงสาเหตุความเสียหายของคอมพิวเตอร์แล้ว ก็อย่าลืมนำไปเป็นข้อปฏิบัติ เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดความเสียหายด้วยนะครับ ช่วยถนอมเพื่อนๆพี่ เพื่อให้คอมพิวเตอร์อย่างพวกเราอยู่ช่วยงานน้องๆไปได้นานๆนะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
ครับนักเรียนครับ เมื่อเรารู้ถึงสาเหตุนะครับที่มันทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเกิดความเสียหายแล้วนะครับเราก็ควรนะครับก็ควรที่จะมีวิธีป้องกันนะครับมีวิธีป้องกัน เพื่อให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับไม่ต้องซื้อใหม่กันไม่ต้องพาไปซ่อมกัน นะครับเอาละครับแน่นอนนะครับสำหรับงานในคลิปนี้นะครับนักเรียนทุกคนนะครับครูคิดว่าน่าจะมีอุปกรณ์ เทคโนโลยีนะครับอุปกรณ์เทคโนโลยี ในการเรียนออนไลน์ต่างๆนะครับอุปกรณ์เทคโนโลยีคืออะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับก็ นักเรียนพอทราบกันแล้วนะครับโทรศัพท์ลำโพง กล้องนะครับต่างๆโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ อันนี้อุปกรณ์เทคโนโลยี ใช่หมดเลยนะครับและในงานในคลิปนี้นะครับให้นักเรียนอัดคลิปเหมือนเดิมนะครับให้นักเรียนอัดคลิปบอกถึงสาเหตุนะครับ ที่ทำให้อุปกรณ์ เทคโนโลยีของนักเรียนเนี่ย เกิดความเสียหายนะครับให้นักเรียนบอกถึงสาเหตุ ที่ถ้าเราทำไอ้นี้อย่างนี้แล้วนะครับอุปกรณ์เทคโนโลยีของนักเรียนเนี่ยจะเกิดความเสียหายแน่นอนนะครับบอกมาคนละห้าอย่างนะครับห้าข้อนะครับ แล้วนะครับแล้ว บอกถึงวิธีการป้องกันนะครับเมื่อเรารู้ สาเหตุแล้วว่าถ้าเราทำอย่างนี้ไป นะครับ มันจะเกิดความเสียหายแน่นอนนะครับบอกความป้องกัน นะครับวิธีการป้องกันของนักเรียนที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายต่ออุปกรณ์เทคโนโลยีนั้น นะครับ เทคโนอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับห้าอย่างห้าชนิดนะครับบอกมาเลยนะครับ มีอะไรบ้าง นะครับแล้วก็ ความเสียหายนะครับมีอะไรบ้างนะครับอัดคลิปมาเหมือนเดิมนะครับ อัดคลิปมาเหมือนเดิมครูยกตัวอย่างนะครับพัดลมนะครับพัดลม เอา ไม้ ไปตีนะครับเกิดความเสียหายแล้วนะครับวิธีการป้องกันก็คือเราไม่เอาไม้ไปเคาะให้มันแรงๆนะครับเวลาพัดลมไม่หมุนหรือว่าพัดลมหมุนช้าๆแล้วเราเอาไม้ไปเขี่ยอะไรแบบเนี้ยเขี่ยให้มันหมุนเร็วๆอ่ะนะครับ เราไม่ทำนะครับอันนี้ก็คือยกตัวอย่างนะครับของนักเรียนล่ะมีอะไรบ้างนะครับ ห้าข้อนะครับเอาละครับอากาศร้อนนะครับอากาศร้อนค่อนข้างจะร้อน นะครับ คลิปนี้นะครับครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ